ฝนตกพี่น้องผม ฝนตก อ่ะ ไปกู้บ่วงกัน ฟ้าก็เริ่มสาง มันสิอยู่แนวใดบ้ามีบ่ฮู้ก็ห่างไว้ประมาณสิบหลังเนี่ยหลังใดคันมันบ่คือเฮาก็สิกู้ออกมาเนาะครับเนาะ คุณผู้ทำมาหากินก็ทำไป เออเฮาก็ไปกัน นี่ผู้ใดเปิดเลย มื้อนี้มาแจ้งเด้ ก็ประมาณตีห้าละตีห้าเป๊ะนั่นล่ะนี่พี่น้อง ฝนมันเล่นซะละมากันมากล้องมันก็เปียก เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าเขาสิมาประมาณฮอดหม้องก่อนเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศ ทางบ้านนอกคอกนาเฮาชินชินพี่น้องอืม บรรยากาศชินชิน ตามหลักคันกับพวกว่าว่าย่านเปียกน้ำเด้อตอนฝนตกตกนี่มาหายางน้ำกันแท้พี่น้องบ้ามีการันตีบ่ สิบ่ช่วยทั้งขนาดสิบ่พอหยังดอกพี่น้องผม ต้องพ่อ อืม เอารถอีหยังคือมาเรียนผ้า เฮ้ยรถอีหยังคือเรียนผ้าน้ำได้วะ เฮ้ย เฮ้ย จะเงือดแท้ ห่วยได้นั่นไหม ไปลุ้นนำกัน อืมไปลุ้นนำกัน อืม โอ้ยน้ำไหลครับก็ท่วมอยู่เด้อกวงพี่น้อง อืมบ่ฟัง อืม บ่มีหยังมีแต่ห้อยกินบักหอยนี่เห็นบ่ อืม อุ้ย อุ้ย เบิ่งห้อย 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 เอาขึ้นมากินใหม่ๆเลย เอาขึ้นมากินใหม่ๆเลย คือเจ๋งเถอะวะ คือเจ๋งเถอะวะ อืม โอ้ยใส่น้ำน้ำนี่ล่ะ อืม อืมพี่น้องผม โอ้ my god เออเดี๋ยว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 บ้ามีบ้ามีสีใหญ่หลังนี่นะ บ้ามีสีใหญ่หลังนี่อืมสีใหญ่หลังนี่เพราะว่าสิลงพี่ น้ำไหลพี่น้อง พูดนะ อืม เห็นบ่นี่ไม่ไหม้อยู่นี่พี่น้องผม อืม โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวมือแรงมาเลยคันแนวนี่พี่น้องเบิ่งเอา มือแรงมาเลยคันแนวนี่ นี่ นี่ โอ้มันฉลาด <laughs> จมน้ำพี่น้องผมจมน้ำลางงางเลยเด้อพี่น้องเด้อพี่จะน่าเอา ว่ามันใส่เบ็ดก็แล้วกัน ว่ามันใส่เบ็ดก็แล้วกัน <laughs> แล้วลังนี่ <laughs> มันบ่ไหวแล้วนี่พี่น้อง <laughs> มา จัดให้จัดให้ จัดให้เออ อู้มองนี่ไหม สดกว่านี้บ่มีอีกแล้วพี่น้องสดกว่านี้บ่มีอีกแล้ว อืม เดี๋ยวเดี๋ยวคอยจัดมัน อืม อืมคว้างมันลงไปเอาบักหอย เห็นปะ เพราะฉะนั้นแล้ว สิเลียนไปใส่ได้ สิเลียนไปใส่ได้ อืม เอานี่พี่น้อง ไป โอ้ตื่นเต้นมื้อนี้ตื่นเต้นพี่น้อง สี่ก็บ่ถือเป็นจั่งใด โอ้ ท่วมน้ำเบิด ท่วมน้ำเบิด อืม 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 ท่วมน้ำงอกกอกอยู่ พี่ หลังใดมันท่วมเฮาก็กู้ขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะ อืม นี่บ่งบอกเลยเห็นบ่ใหม่ๆอยู่นี่ มันแล่นจั่งใดวิธีการแล่นของมันอยากรู้คือกัน หลังนี้ก็บ่มีหยังดีๆอยู่ อืม อืม โอ้ท่วมคักท่วมแน่แท้ หาจังไดบาดหาบ่วง งงดีเด้ ท่วม อืม เดี๋ยวบ่าวมีสิใส่นี่บาดนี้ เดี๋ยวสิห่างใส่นี่ โอ้โห ท่วมน้ำเบิดเลย จักสิห่างไว้แนวใดบาด โอ้ ก็บ่จักคำเว้าละ อืม นี่ก็กินใหม่ๆอยู่ มันก็แล่นไปเบิดเด้ล่ะพี่น้องมันแล่นไปไสเนี่ย มันหาข้องบ่ได้ ประเด็นสำคัญคือหาข้องบ่ได้ อ๋อเป็นข้องอยู่เป็นข้องอยู่สวย สวยสวยสวย กลับไปเอาบ่วงเฮา ปักไว้ใส่ล่ะ อืม หาหนูยามนี่ผู้ใดว่ามันหาง่าย อืม เห็นบ่ แตะเกาบ่าวมีบ่ให้ผ่านนะ พูดเอาบักหอยมากินนี่แม่นบ่มึง มึงก็ต้องอยู่จังสี่หรือเปล่า เออนี่เดี๋ยวว่ามีปักลงนี่ อ๋อพี่น้อง สิมาเรียนกลางกันแท้เอาโหลดบ่น่าจะใช่ โอ้ my god หลังนี้ ห่างบ่วงย่ามฝนห่างให้ในให้หน้าเขา มันเป็นผู้ใดว่ามันสิถือ โอ้ my god อืม อ๋อ อ๋อ เห็นร่องรอยแล้ว นี่บักหอย นี่ห้อยหยามุนมุนนี่ โอเคปักหนีเลยเฮา แก้ว มันสิไปใส่รอดวะ บ้ามีบ่ยอมแพ้กันแล้วกัน บ่มีบ่อยู่นี่ <laughs> เอ้า เฮ้ย My god อืม อืม มาสุดที่นี่ เอ๊ะเสียงอิหยังแล่น อันนี้หลังหนึ่ง เห็นบ่ อยู่นี่บ่มีขวดบ่มีมัดเลยมันเป็นไปได้จังได โอ้ หลงมองบ่วง โอ้ยตายตาย ไปอยู่ไสวะโอ้นี่เด้ ท้าทาย ท้าทายครับพี่น้องไม้นี่ อืม กล้าเว้าเลย นี่ขอดอยู่ไปใช้ละบ่วง บ้ามีเอาไปละบ่ โอ้จักแล้วพี่น้องจักคล้องความมาแล้ว นี่คล้อง อืม แล้วก็คล้องความนี้ หายากแต่ว่าก็บ่เกินความสามารถบ้ามี แก้วแนวนี่ไปเอาบ่วง อืม ขึ้นมึงสิรอดบ้ามีไปได้ตัว <laughs> เจอกัน เจอกัน เอาบ่วงก่อนพี่น้องผม ไป ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการที่การตามเหมือนเดิมคือเก้าพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเอง มาเบิ่งว่า มันหลบบ้ามีแล้วมัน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 สิหลบไปจังใด แล้วคันมันคือว่ามันหลบพ้นกะกะล่องเบิ่ง <laughs> อันนี้ก็เอาหนีบาด คันบ้ามีได้ล็อกเป้าแล้วตะเก้ามันบ่พลาด อืมคันบ้ามีได้ล็อกเป้าแล้วตะเก้ามันบ่พลาด นะมาเบิ่งกันจวดขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการที่การตามเหมือนเดิมคือเก้าพี่น้องผม นี่ ยากลำบากว่ามันใส่เบ็ดอ่าบ่วงจมอยู่ในน้ำขอบคุณครับสวัสดีครับ ว้าว ว้าว